ตอนนี้รัฐบาลลุงตู่ยอมอนุมัติให้คนได้ประกันสังคมมาตรา33เนี่ยมีสิทธิ์ได้เงินเยียวยาโควิด-19 แล้วนะครับ ได้คนละ 3,500 ถึง 4,500 เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันดีกว่า แล้วมันจะมีคนได้ซ้ำซ้อนเหมือนเบี้ยคนชราอีกไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel แฟนเพจ Facebook ทนายคู่ใจนะครับ วันนี้ทนายรณรงค์มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองช่วงโควิด-19 เนี่ยนะ ก็ต้องทำใจหน่อยนะ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ บางคนที่ทำงานปิดที่ว่าคือปิดเฉยๆเนี่ยนะ มันไม่มีคนเที่ยว มันไม่มีลูกค้า มันไม่มีผู้ใช้บริการ มันนายจ้างก็แบกรับภาระไม่ไหว ขนาดโรงแรม5ดาวเนี่ย เขายังลดเงินเดือนเหลือ 70% เลย แล้วก็พอมา ระบาดระลอกใหม่เนี่ย ก็ลดเงินเดือนอีกเหลือ 60% โอ้โห ธุรกิจยักษ์ใหญ่ยังไม่ไหว แล้วธุรกิจเล็กๆอย่างเราจะไหวยังไงบ้าง แน่นอนครับว่ารัฐบาลเขาก็ออกมาตรการในการช่วยเหลือมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเราชนะคนละครึ่ง เราเที่ยวกัน เราไม่ทิ้งกัน จริงๆก็4ตัวนะ อันนี้เฉพาะที่ถึงมือประชาชนนะ มันยังมีส่วนอื่นที่ไปช่วยผู้ประกอบการบางกลุ่มที่เขาสามารถเข้าถึงอำนาจรัฐได้อีกนะ อันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงมาก เอาเฉพาะเป็นว่าที่กระทบกับเราวันนี้นะ อันหนึ่งที่คนเขากรดด่าและเขาถามกันมากเลยว่าคนมีประกันสังคมมาตรา33 เป็นลูกจ้างเสียภาษีจ่ายประกันสังคม ตามกฎหมายตลอดเนี่ย เวลาเกิดโควิดไม่เห็นรัฐบาลเยียวยาอะไรเลย คือส่วนหนึ่งต้องเข้าใจนะครับว่า ไม่ใช่ว่าไม่ตกงานแล้วไม่กระทบ แต่บางครั้งนายจ้างก็ลดเงินเดือน ลดวันทำงาน เงินมันก็ลดตามจำนวนการทำงานตามสัดส่วนนั่นแปลว่ามันกระทบแล้วนะ จะบอกไม่กระทบไม่ได้อย่างญาติพี่น้องผมหลายคนเนี่ย โดนลดวันแต่ว่า ยังได้ทำงาน อันเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ยไม่ได้เงินเลย ไม่ได้เงินเลย ถึงแม้ว่าประกันสังคมจะออกมาบอกว่าถ้าใครตกงานช่วงโควิด-19 ได้เงินมากกว่าเราไม่ทิ้งกันอีก เพราะได้ต้อง 70,000 ถ้าตกงานต่อเนื่องนะ ได้ 70,000 บาท คือได้ 50% ของเงินเดือนไม่เกิน200วันตามอัตราตัวใหม่ ถ้ายังหางานไม่ได้ แต่ทีนี้ทั้งนั้นครับ หลายๆคนก็บอกเงินประกันสังคมมันก็เงินเราอะ มันไม่ใช่เงินของหลวงที่หลวงเอามาจ่ายซะหน่อย จะให้มันนับว่ารัฐบาลช่วยมันคงไม่ได้ แต่ก็เอาละใครจะมองยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ว่าวันนี้ครับ โครงการตัวหนึ่งที่ภาครัฐเอามาใช้นะ แล้ววันนี้มีการประกาศออกมา ผมมีประกันทนายรณรงค์ก็มีประกันสังคมเหมือนกัน เป็นลูกจ้างเหมือนกัน ทีนี้รอบเนี้ย ผมก็จะมีสิทธิ์ได้เงินช่วยเหลือของรัฐบาลกับเขาบ้าง <laughs> รัฐบาลบอกว่าจะให้ 3,500 บาทจนถึง 4,500 บาทกำลังเวทอยู่ว่าจะต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่ โดยการจ่ายครั้งนี้จะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังไม่ได้โอนเข้าบัญชีธนาคาร จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนั้นแปลว่า จะต้องมีการซื้อจับจ่ายของผ่านแอปพลิเคชันของรัฐบาล ต้องมี G Wallet ก็จะเห็นว่าช่วงนี้แบงก์กรุงไทยมีคนไปต่อคิวเปิดใช้บริการเยอะมากซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมไม่ยอมไปเปิดกันคือผมเนี่ยไปเปิดไว้ไงผมใช้เราเที่ยวกัน ผมใช้เพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมาก มีเรื่องมันเล่าให้ฟังอ่ะ มีใครมาที่แบบไปเที่ยว แล้วในโครงการของรัฐบาลแคมเปญของรัฐบาลแล้วปรากฏว่ามัน happy ผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งนะที่ผมว่าโอเคนะคือ เราเที่ยวกันเนี่ยปกติเราไปเราจ่ายค่าที่พักเต็ม 100% ใช่ไหม ไอ้ครั้งล่าสุดเนี่ยที่ผมไปกับไอ้ทนายตั้มทนายเจมส์ ทนายรัชพลอ่ะเขาไปกับไอ้เบนซ์อาปาเช่อ่ะไปกันไปเกาะช้างไปเที่ยวรีสอร์ทแล้วก็ใช้ของรัฐบาลเนี่ย ได้ส่วนลดตั้งเยอะจากปกติ 4,000 5,000 อ่ะเหลือประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆเอง นี่คือได้ใช้ของรัฐบาลรู้สึกดีใจมาก <laughs> แต่เอาไอโครงการตัวใหม่ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย มันก็มีเงื่อนไขนะ ที่เขาจะให้คนที่ประกันสังคมเยียวยาคนในระบบเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา33มันก็มีเงื่อนไขนะ ต้องมีเงินในบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่มีเกินเนี่ยเขาจะไม่ให้คนที่ไม่เกินเนี่ยเขาจะให้โดยผ่านทาง G Wallet ของรัฐบาลในแอปเป๋าตัง เท่านั้นเองนี่เงื่อนไขมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ทีนี้ ผมจำได้ว่าเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเดือนมกรานะเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาบอกว่า เยียวยาโควิดเนี่ยของโครงการของรัฐบาลเนี่ยอะไรเราชนะเนี่ย ใครที่มีบัตรคนจนและมีประกันสังคมด้วย เขาจ่ายเงินให้เห็นไหมทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนมี ประกันสังคมด้วยแล้วคุณได้ตรงนี้ด้วยมันจะทับซ้อนกันไหม อันนี้ฝากรัฐบาลไปด้วยนะว่ามันจะซ้อนกันไหมเพราะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเบี้ยคนชราอีกมาเรียกคืนย้อนหลัง อ๋อเราไม่ทิ้งกันคราวก่อนเพื่อนผมโดนเรียกคืนเยอะไปหมดเลยนะฮะเป็นลูกจ้างในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็ไปลงชื่อไว้มันก็ผ่านอ่ะ บางคนเป็นลูกจ้างในกองปราบของตำรวจของหน่วยงานราชการไปลงชื่อไว้ผ่านเฉย AI นี่โง่บัดซบจริงๆแต่ตอนนี้ต้องจ่ายคืนหมดแล้วนะเขาทำหนังสือทวงมาที่ส่วนราชการ <laughs> ไม่คืนไม่ได้ เพราะงั้นรอบนี้ใครที่อยู่ในประกันสังคม9ล้านกว่าคน ติดตามรอดูเดี๋ยวผมจะเอาความคืบหน้ามาอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะเพราะผมก็รอเงินเข้ามา 4,500 ในแอปเป๋าตังจะได้เอาไปซื้อของกับเขาบ้าง เราชนะคนละครึ่งเนี่ยไม่เคยลงทันกับเขาเลยอยากจะมีโอกาสได้ไปใช้แอปพลิเคชันซื้อลูกชิ้นปิ้งกับเขามั่งเห็นแต่คนอื่นใช้แล้วก็อิจฉา รอรัฐบาลจ่ายเงินมาเราจะได้ไปซื้อของที่เราอยากซื้อบ้าง จะได้อินเทรนด์กับเขาหน่อยเพราะงั้น อ๋อแล้วเขาบอกนะห้ามเอาไปซื้อทองซื้ออะไรพวกเนี้ยพวกนั้นเครื่องประดับอัญมณีอดนะครับถ้าใครคิดว่าจะไปเปลี่ยนเป็นเงินสดอ๋อเห็นข่าวล่าสุดไหมนี่ลืมเล่าให้ฟัง ไอโครงการเราเที่ยวกันเมื่อปีที่แล้วที่ออกรัฐบาลออกมาปรากฏมีคนทุจริตเงินของหลวงคือไปลงทะเบียนกับห้างร้านและปรากฏไม่ได้ซื้อสินค้าจริง ไม่ซื้อสินค้าจริงก็คือรับเป็นเงินทอนไปนะ เพราะว่ารัฐบาลจ่ายช่วยสมทบมาเยอะแล้วก็รัฐบาลก็คืนเป็นเงินทอนให้แต่ทีเนี้ยทางรีสอร์ทก็เหมือนกับว่าเราไปใช้บริการแล้วก็หักค่าส่วนแบ่งส่วนอะไรไปเดี๋ยวเขาจะออกหมายเรียกหมายจับอะไร 9,000 กว่าราย ใครที่คิดว่าตัวเองหลอกต้มรัฐบาลได้บอกเลยรอบนี้ไม่ง่ายนะฮะ เขาตรวจจับเขาเอาจริงและเดี๋ยวคุณต้องเอาเงินมาคืนด้วยไม่คืนก็ดำเนินคดีจริงๆก็ดำเนินคดีได้แล้วแหละอย่างนี้ถือว่าร่วมกันฉ้อโกงภาครัฐเลย วันนี้นะครับ เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าคน ที่มีมาตรา33มันมีความสุขอะโอ้รู้สึกว่ามันมีความสุขมากรอการเยียวยาจากภาครัฐมาตลอด ทั้งปีปีที่แล้วไม่มีคนเหลียวแลปีนี้ตั้งแต่เปลี่ยนครม.เศรษฐกิจ ชุดใหม่ ค่อยรู้สึกว่าตอบโจทย์ โอ้อย่างพวกผมหน่อย ต้องขอบคุณภาครัฐด้วยที่เห็นใจคนทำงานเป็นกรรมกรอย่างพวกผม มาตรา33ได้เงินกับเขาสักที ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ด้วยนะครับจะเอาสาระดีๆมาเล่าให้ฟังครับ